จังหวะฟันสุดท้ายไหม
วันสุดท้าย
อ๋อฟันสุดท้ายเนี่ยที่ดั้งเขาแตกกระสอบแตกด้วยเนาะเป็นไงน้องชายวันนี้
ก็
พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับจบเร็วไปนิดนึงครับ
เออน็อกยกสามปะวันนี้ได้แชมป์ร้อยสิบสอง
ครับ
เป็นการชิงว่างเนาะ
ป้องกัน
อ๋อป้องกันเหรอเราได้แชมป์เส้นนี้จากใครอ่ะ
เพชรสุพรรณครับ
อ๋อได้เพชรสุพรรณแล้วนี่ป้องกันครั้งแรก น้ำหนักที่เราชกได้ก็เวทนี้ปะ
ครับร้อยสิบเอ็ดสิบสองครับ
อ๋อสิบเอ็ดยังทำได้อยู่ มีเป้าหมายไหม
ก็ก็อยากได้แชมป์อีกสักเส้นครับ
อ่า เล็งๆไว้สถาบันไหน
ก็ดู ที่ไหนก็ได้ครับ
อ่าร้อยสิบสองเนาะ
แล้ว ครับ
วันนี้มีอัดฉีดอะไรจากใครไหมครับ
ก็น่าจะมีมีแน่นอนครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่
อ่า อยากจะขอบคุณใครบ้างน้องชาย
ก็ขอบคุณนายสมจิตแล้วก็ซอเอครับ แล้วก็พี่ๆในค่ายทุกคนในเพื่อนๆที่ช่วยปั้มครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ดินครับมือเป้าที่ดูแลอย่างดีครับ
ครับ ตั้งแต่เรามาอยู่จิตรเมืองนนท์เนี่ยเรามีแพ้ไฟต์เดียวปะ
แพ้สองไฟต์ครับแพ้
แพ้ แพ้ใครบ้าง
แพ้บรรลือฤทธิ์แล้วก็แพ้พลอยลุงเพชรครับ
อ๋อ ชนะกี่ไฟต์เนี่ยหกเจ็ดไฟต์
เจ็ดเจ็ดไฟต์ก็แพ้สอง
ก็อยู่อยู่ประมาณเก้าไฟต์ชนะเจ็ดแพ้สองตั้งแต่อยู่จิตรเมืองนนท์ขอบคุณแฟนมวยหน่อย
ครับ ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามนะครับก็วันนี้ก็นำแชมป์กลับค่ายแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ
โอเค ครับ
โอ้โหโดนดั้ง
ไปโรงพยาบาลเนี่ยกระดูกกระดูกจมูกด้วย ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเหรอไม่กระดูกมันกระดูกหักด้วยกระดูกตั้งจมูกนะ
เอาอะไร
อ่าดัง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 ด้วยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
อาการเบื้องต้นก็สรุปว่าดั้งหักใช่ไหมครับหมอ
ผมคำเบื้องต้นแล้วรู้สึกมีกระดูกขยับได้
อ๋อ
มันก็แก๊กก็แก๊ก
ถือว่าเป็นอันตรายพอสมควร
ก็เลย และอย่างมันมันแผลมันไม่ค่อย มันชะกันด้วยมันเถอะ
อืม
โดนเส้นเลือดด้วย
โดนบริเวณดั้งจมูกครับ
เส้นเลือดผิดแล้ว เดี๋ยวเอ็กซเรย์จมูกด้วยนะ
อยู่แล้วยังทันอยู่ ก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โดนอะไรโดนศอกครับจังหวะบวกศอกซ้ายครับโดนเข้าบริเวณดั้งจมูกครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปโรงพยาบาลนะครับตอนนี้
รักษาได้สบาย
ฟ้าลั่นนะครับ
รักษาได้รักษาได้ไม่เป็นปัญหา
ว่าเจ็บตัวอีกหนึ่งไฟต์ครับ
เราไปพลาดเองไม่เป็นไร
โดนศอกครับผมคุณชาย
ต้องต้องน่าจะต้องพาฟ้าลั่นไปไปโรงพยาบาลเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางคุณหมอนี่น่าจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะต้องนำตัวลงโรงพยาบาลเลยนะครับ
หมอเจศักดิ์บุภาชาติยืนยันแล้วครับว่ามีกระดูกเคลื่อนครับ
ก็ถือว่า
แล้วก็โดน
ด้วย
บริเวณจุดอันตรายครับ
กรอบนะ
ก็ยืนยันนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เอากระจับถอดยังยังนะ
สองปอนด์
อ่าตะแคงตัวนิด
ดูไว้ได้สำเร็จนะครับ ก็ชนะน็อกเจ้าฟ้าลั่น
ได้
แก้วหรือว่า
ทีเดียวยับเลยครับ
ว่า
ใช่ครับ
สามนะครับ โดยการสับศอก
นี่ ลากย้ายสงสารมา
ศอกหน้าแล้วก็ดั้งแล้วก็ดั้ง
น่าจะบริเวณ
เอ่อเดินได้เนาะเดินไหวเนาะ
นี่ขยับนอนเตียง
ไหนมือยังอ๋อเปเข้ามาแล้วเออนั่งก่อนไหมนั่งก่อน